โลกโซเชียลนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าคุณทักษิณไปติวเรื่องอะไรติวเรื่องธรรมาภิบาลหรือเปล่า ติวเรื่อง การ ซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยนะแค่เขาพูดว่าเขาจะมาเป็นผู้ช่วยคุณอุ๊งอิ๊งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าพรรคเนี่ย
อา
เออ
ใช่ไหม
อืม
ครับ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยถือว่าแทรกแซงอยู่แล้วแต่วันนี้เขาปฏิเสธแล้วเนี่ยว่าเขาพูดเล่น
ค่ะ ใช่ใช่
คือเมื่อวานวันอังคารคือปกติเนี่ยทุกวันอังคารเนี่ยพรรคการเมืองเขาจะประชุมสส
อืม ค่ะ
เพราะว่าวันพุธพฤหัสเนี่ยเขาประชุมสภาเพราะอังคารเขาจะนัดโดยอัตโนมัติว่าประชุมสสกันเพื่อจะมีมติในวันอังคารแล้วว่าวันพุธพฤหัสก็จะไปสู่สภา
อืม
แต่ว่าบังเอิญว่าช่วงนี้เนี่ยเขาปิดสมัยประชุม
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็เลยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เลยไม่มีใคร ประชุมสสยกเว้นที่เขานัดไว้เฉพาะสส รุ่นใหม่
อืม
คือถ้าเขารู้ว่าสสคุณทักษิณไปนะสมมติว่าสสคนอื่นรู้นะ
อืม
ถึงไม่ประชุมก็เต็ม
อ๋อ
ก็มารับคุณทักษิณอยู่แล้วแต่ว่าบังเอิญว่าเมื่อวานเขาคงเฉพาะเจาะจงว่าเอากลุ่มคนรุ่นใหม่
ใช่
เพื่อที่จะมาให้คุณทักษิณเนี่ย ติวให้
อ
รับบทเป็นครูใหญ่ให้
ืม อื
แล้วคุณทักษิณก็เลยไปปรากฏตัวแล้วก็ไป
ม
อบรมนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยคนตั้งข้อสงสัยอีกคือ <laughs> โลกโซเชียลนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าคุณทักษิณไปติวเรื่องอะไรติวเรื่องธรรมาภิบาลหรือเปล่า ติวเรื่อง การ ซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยนะ
อ่าแต่จากข่าวก็คือให้ข้อคิดว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอะไรแบบนี
ผมว่า
อ๋อ
อ้าวแล้วไม่แทรกแซงเลยครับในฐานะที่เป็นนักการเมืองเก่าอะแทรกแซงพรรคเปล่า
้
ก็คือเขาแค่เขาพูดว่าเขาจะมาเป็นผู้ช่วยคุณอุ๊งอิ๊งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าพรรคเนี่ยใช่ไหม
เออ เออ
อืม
ครับ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยถือว่าแทรกแซงอยู่แล้วแต่วันนี้เขา
ค่ะ
เออ
ปฏิเสธแล้วเนี่ยว่าเขาพูดเล่น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ล้อเล่น
ได้
แซว
ได้เลยเหรอ
คือพูดไปโดยไม่คิดไง
อ๋อ
แล้วก็กลับมากลับคำก็เหมือนกรณีที่เขาไปชวนคุณสุวัจน์ไง
อืม ใช่
เออใช่
อืม
ยืนเวทีแล้วบอกสุวัจน์เนี่ยมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยนะ
เออ
พอนึกได้เฮ้ยกูไม่ได้เกี่ยวพรรคก็เลยบอกผมลิปซิง
เออ
ของอุ๊งอิ๊งมาลูกสาวไม่กล้าพูดลูกสาวเป็นเด็ก
ลูกสาวเออ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นผมก็ลิปซิงนะครับ
เออ
เพื่อที่แม่ผิดพรบพรรคการเมืองไงแม้ก็
เออ
อืม
ผิดอ่ะเต็มอ่ะ
อืม
ผิดเขาก็ไม่กลัวนี่เพราะว่าผมไม่เห็นกกตทำอะไรเลย
แต่ว่า ไม่เคยทำอะไรแกได้จริงๆอันนี้ผม
เออ เออใช่
คือเมื่อวานผมวิจารณ์เรื่องนี้ตั้งแต่คือพอรู้ข่าวว่าแกเข้าพรรคปั๊บเนี่ยนักข่าวโทรหาผมแล้ว ว่าพี่พรุ่งนี้โพสต์เรื่องทักษิณได้ไหมผมบอกผมเตรียมเรื่องอื่นมาขอเรื่องทักษิณหน่อยได้ไหม ขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืม
บอกผมก็เลยตัดพ้อว่าผมขี้เกียจจะโพสต์เพราะว่า คือไม่มีใครทำอะไรแกได้อ่ะ
เออไม่
คือผมก็โพสต์ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรกับแกเลย
เออ
อืม
เพราะแกมาตั้งแต่วันที่22สิงหาตั้งแต่แกมาแล้วแกก็ไม่เข้าเรือนจำ
เออ
แล้วแกก็อยู่โรงพยาบาลจนได้รับการพักโทษก็ไม่มีใครทำอะไรแกได้เลย
เออ
ไม่มีใครทำอะไรเลยที่ว่าเอากฎหมายไปบังคับ
อืม
ให้แกไปเข้าสู่เรือนจำอะไรเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยผมก็เลยบอกอ้าวอย่างนั้นผมก็พูดไปอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟังไม่รู้ผมก็ พูดไปโพสต์ไป
อืม
ว่าอันเนี้ยคุณทักษิณก็คือแกออฟไซด์มากอย่างนี้เนี่ยนะคนที่คนอื่นคงไม่มีใครทำแกได้หรอกเอาแกได้แต่ว่า กลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ดิวกันไว้เนี่ยแหละ
อืม
อืม
คราวนี้คุณดิวกับทักษิณว่ายังไงก็ไปดูในเนื้อหาในรายละเอียดของการดิว
อืม
อืม
ว่าคุณทักษิณมาทำอะไรได้บ้าง
อืม
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าคุณนอกดิวไปหรือ offside ไปอะไรไปเนี่ยคุณก็ต้องกระตุกขาหน่อย
อืม
แม้เนี่ยมันจะวุ่นวายไง
อืม
คุณบอกว่าคุณจะมาเลี้ยงหลานจนวันนี้แกไม่ได้เลี้ยงหลานสักวันหนึ่งแกมา
หลานอยู่พรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
แกก็มาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแล้วแกก็มาจัดการกับคนรุ่นใหม่คือผมเข้าใจนะว่า แกก็ต้องการที่จะอัพพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพื่อจะสู้กับพรรคก้าวไกล
อืม
คือแกก็ต้องใช้คนรุ่นใหม่นี่แหละ เพราะว่าคุณทักษิณเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้รู้จักคุณทักษิณ
ค่ะ
คือวันที่คุณทักษิณไปจากประเทศไทยไปเนี่ย18 ปี วันเด็ก18 ปีที่ลงคะแนนได้วันนี้เนี่ยไม่รู้จักมันไม่เกิดนะ
แน่นอนเด็ก5 ขวบ20 กว่าก็ไม่รู้จักเออ
20ว่ามันเพิ่งเกิด5 ขวบมันก็ไม่รู้จักมันจำคุณทักษิณไม่ได้
เออเออ เออ
เพราะคุณทักษิณขายไม่ได้พอคุณทักษิณขายไม่ได้คุณทักษิณก็ดูแล้วแหละว่าในสภาวันอภิปรายงบประมาณเนี่ยดูการอภิปรายระหว่างคนของพรรคก้าวไกลกับคนของพรรคเพื่อไทยเอ้ยคนของพรรคเพื่อไทยสู้ไม่ได้พอสู้ไม่ได้ก็จำเป็นก็ต้องมาติว พรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะให้ไปสู้กับพรรคก้าวไกล คราวนี้คุณทักษิณก็ต้องเข้าใจว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยคนที่เขาเข้าได้ไม่ได้มาเนี่ยบางคนมันแสดงบทบาทมันสู้ด้วยตัวเองยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง
อืม
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยผมดูนามสกุลแล้วเนี่ยมันลูกหลานคนบ้านใหญ่ทั้งนั้น
เอากูดูดิเลขาไง ลูกพี่เหาะเออ
ฝัน ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
ดูในโทรทัศน์อยู่ซื้อให้ตามากิน
สนใจ อ๋อ
ดูก่อน ทานเองบ้างแอบชิมดูไปหาหมอหมอว่าเป็นความดันเป็นเบาหวานถึงก็มาทานดูก็ดีขึ้นพอหมอนัดก็ไปหมอบอกว่าปกติหมดแล้วไขมันเบาหวานความดันค่าน้ำตาลก็104 103